5 สิ่งที่ต้องทำนะครับต้องการเพิ่มโปรไบโอติกในร่างกายครับ อย่างแรกเลยนะครับเราควรกินพืชผักที่มีความหลากหลายมากนะครับเขาแนะนำกันถึงที่ 30 ชนิดต่อสัปดาห์นั่นเองนะครับ เพราะอะไรครับเพราะโปรไบโอติกแต่ละชนิดในร่างกาย เพราะในร่างกายเรานะครับมีโปรไบโอติกเนี่ยหลากหลายสายพันธุ์มากๆนะครับดังนั้น เพราะว่าในร่างกายเรานะครับมีโปรไบโอติกหลากหลายสายพันธุ์มากนะครับซึ่งแต่ละสายพันธุ์มีอาหารโปรดไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าเรากินแต่ผักหรือพืชชนิดเดียวเนี่ยนะครับโปรไบโอติกบางชนิดมันก็จะอาหารไม่เพียงพอก็จะตายไปนะครับดังนั้นก็ควรจะกินให้หลากหลายนะครับ30 ชนิดต่อสัปดาห์ถ้าเฉลี่ยแล้วนะครับก็ควรจะกินอยู่ประมาณ 4-5 อย่างนะต่อวันนะครับเพื่อให้ร่างกายได้มี ดังนั้นเฉลี่ยแล้วนะครับก็ควรกินอาหารพืชผักต่างๆเนี่ยผลไม้ต่างๆหลากหลายประมาณ 4-5 อย่างต่อวันนะครับแล้วก็เวียนไปเรื่อยๆนะครับก็ช่วยได้นะครับ อย่างที่2เลยนะครับ อย่างที่2เลยนะครับให้โฟกัสที่ความหลากหลายไม่ใช่ปริมาณนะครับ ดังนั้น ข้อที่2นะครับให้โฟกัสความหลากหลายนะครับมากกว่าตัวปริมาณครับอย่างที่เล่าไปแล้วนะว่าแบคทีเรียมันกินแต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นให้กินหลากหลายเข้าไว้นะครับปริมาณให้ตามมาทีหลังนะครับ ข้อที่3นะครับให้กินไฟเบอร์ข้อที่3นะครับถ้าเป็นข้อที่3นะครับแนะนำให้กินไฟเบอร์อยู่ที่ ข้อ3นะครับแนะนำให้กินไฟเบอร์อยู่ที่30 กรัมต่อวันนะไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ฟุกเคยไปดูนะครับผักสลัดถุงนึงเนี่ยที่ขายตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะครับประมาณ1ขีดเนี่ยมีไฟเบอร์อยู่แค่1กรัมเท่านั้นเองนะครับที่เหลือเป็นน้ำหมดเลยเนาะถ้าต้องการกินขนาดนั้นต้องกินอยู่ที่30ถุงนะครับบางอันก็เยอะหน่อยอาจจะ3กรัมต่อถุงอ่ะต้องกิน บางถุงบางประเภทก็เยอะหน่อยนะอาจจะ3กรัม อาจจะมีไฟเบอร์อยู่3กรัมต่อถุงนะครับอันนี้ก็ต้องไปดูประเภทแล้วดังนั้นเลือกกินให้หลากหลายและกินปริมาณเยอะขึ้นหน่อยนะครับ ข้อ4นะครับ ข้อ4นะครับกินตัวโปรไบโอติกเข้าไปเลยนะครับก็ได้แก่ของหมักดองต่างๆพวกกิมจินะครับถั่วเน่าอะไรเงี้ยนะครับพวกโยเกิร์ตต่างๆนะครับนม พวกโยเกิร์ตต่างๆโยเกิร์ตพร้อมดื่มอย่างเงี้ยก็ได้นะครับชีสหรือนัตโตะก็ได้เช่นเดียวกันนะรวมถึงอาหารเสริมซึ่งเป็นโปรไบโอติกเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับก็ให้กิน ข้อสุดท้ายนะครับแนะนำให้กินปลาทะเลน้ำลึกเนี่ยนะครับ2ครั้ง ข้อสุดท้ายนะครับก็ให้กินปลาทะเลน้ำลึกเนี่ย2ครั้งต่อสัปดาห์นะครับเพื่อเพิ่มโอเมก้า3นะครับก็สามารถกินปลาแซลมอนได้ปลาแมคเคอเรลนะครับซาดีนได้แต่ถ้าใครเป็นสายวีแกนนะครับก็สามารถกินพวก flaxseed นะครับ flaxseed oil canola oil นะครับ soybean oil น้ำมันถั่วเหลืองก็ได้เช่นเดียวกันนะก็จะเพิ่มตรงนี้นะครับ ลอง5ข้อนี้ไปใช้นะครับเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นครับ